สมศักดิ์”โว ผมชอบเป็นรัฐบาล ชีวิต ส.ส.ไม่เคยเป็นฝ่ายค้าน เตรียมลาจากพลังประชารัฐ 20 มีนาคมนี้ยุบสภาหรือไม่ นายวิษณุ เครืองาม รองนายกรัฐมนตรีกล่าวว่า หากยุบสภาวันที่ 20 มีนาคม เลือกตั้งวันที่ 14 พฤษภาคม เป็นไปได้หรือไม่ นายวิษณุกล่าวตอบนักข่าวว่าได้ เพราะอยู่ในกรอบพลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณ รองนายกรัฐมนตรีในฐานะหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐ กล่าวถึงกรณีนายสมศักดิ์ เทพสุทิน สสบัญชีรายชื่อ ในฐานะประธานยุทธศาสตร์พรรคพลังประชารัฐ อาจไปอยู่กับพรรคเพื่อไทย โดยพลเอกประวิตรกล่าวย้อนว่าถ้าไปก็ไป ตอนนี้ยังไม่เจอกัน ทางด้านนายสมศักดิ์ เทพสุทิน รัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม กล่าวตอบผู้สื่อข่าวว่าพรรคที่จะย้ายไปมั่นใจหรือไม่ว่าจะได้เป็นรัฐบาล นายสมศักดิ์หัวเราะพร้อมตอบว่าผมตอบไม่ได้ว่าจะได้เป็นรัฐบาลหรือไม่ แต่ตอบว่าผมไม่เคยเป็นฝ่ายค้านในขณะที่เป็นสส เมื่อวันที่ 7 มีนาคมที่ทำเนียบรัฐบาล นายวิษณุ เครืองาม รองนายกรัฐมนตรีให้สัมภาษณ์หลังการประชุมคณะรัฐมนตรีถึงกระแสข่าวยุบสภาวันที่ 20 มีนาคมว่าหากยุบสภาวันที่ 20 มีนาคม เลือกตั้งวันที่ 14 พฤษภาคม เป็นไปได้หรือไม่ นายวิษณุกล่าวว่าได้เพราะอยู่ในกรอบ เมื่อถามอีกว่าระหว่างสุดสัปดาห์ที่หยุดติดต่อกัน 4 วันกับสุดสัปดาห์ที่หยุด 2 วัน จะมีความได้เปรียบเสียเปรียบกันอย่างไร นายวิษณุกล่าวว่ากกต.บอกแล้วว่าไม่มีผลได้เสียและไม่แตกต่างกันในการจัดการเลือกตั้ง ไม่มีอะไรน่าห่วงเพราะอีกหน่อยกกต.จะเป็นคนเตือนเองพลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณ รองนายกรัฐมนตรีในฐานะหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐกล่าวถึงกรณีที่พรรคเพื่อไทยย้ำให้ติดตามความเคลื่อนไหวของนายสมศักดิ์ เทพสุทิน สสบัญชีรายชื่อในฐานะประธานยุทธศาสตร์พรรคพลังประชารัฐอาจไปอยู่กับพรรคเพื่อไทยว่าไปถามเขาดูพร้อมกับส่ายหน้าเมื่อถามว่าหากนายสมศักดิ์ไปอยู่พรรคเพื่อไทยจริงจะเป็นอย่างไรพลเอกประวิตรกล่าวย้อนว่าถ้าไปก็ไปเมื่อนักข่าวถามย้ำว่าหากนายสมศักดิ์ไม่อยู่กับพรรคพลังประชารัฐแล้วจะกระทบหรือไม่พลเอกประวิตรกล่าวว่าไม่รู้ยังไม่เจอกับผมทางด้านนายสมศักดิ์ เทพสุทินรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมในฐานะประธานยุทธศาสตร์พรรคพลังประชารัฐให้สัมภาษณ์ถึงความชัดเจนทางการเมืองของกลุ่มสามมิตรว่าความชัดเจนทางการเมืองได้มอบหมายให้นายสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรมในฐานะรองหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐเป็นผู้ดำเนินการเพราะเสียงดังนายสุริยะได้ตะโกนไปแล้วเมื่อถามว่าสัปดาห์หน้าจะมีความชัดเจนหรือไม่นายสมศักดิ์กล่าวว่าแล้วแต่นายสุริยะระยะเวลาการยุบสภาจากวันนี้เหลือ10 กว่าวันคงตัดสินใจอะไรกันได้แล้วขอให้ถามนายสุริยะยกให้ท่านเลยจะได้ไปไหนก็ไปด้วยกันเมื่อถามว่าโอกาสที่จะย้ายพรรคมีมากน้อยแค่ไหน ตอนนี้ยังลังเลอะไรอยู่ นายสมศักดิ์กล่าวว่าลังเลหรือไม่ ลังเลคงไม่ใช่ แต่เราต้องรับผิดชอบในตำแหน่งหน้าที่ที่ได้รับมอบหมายตนในฐานะรัฐมนตรี ยุติธรรมมีงานอะไรที่ค้างๆก็ต้องทำให้เสร็จเช่น การผลักดันกฎหมายอุ้มหายที่ต้องเข้าทั้งคณะรัฐมนตรีและสภา เสร็จการงานแล้วตอนนี้หมดหน้าที่การงานแล้ว เราจะไปไหนมาไหนได้หรือไม่ก็ไปได้จบแล้ว เมื่อถามว่าจะไปลาพลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรี ในฐานะหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐหรือไม่นายสมศักดิ์กล่าวว่ายังไม่ถึงเวลา เมื่อถามว่าสมาชิกในกลุ่มสามมิตรจะฝากเลี้ยงไว้ในพรรคพลังประชารัฐต่อหรือไม่ นายสมศักดิ์กล่าวว่าสมาชิกในกลุ่มเป็นผู้ใหญ่กันหมดแล้ว บางคนย้ายไปอยู่บ้านใหม่ แต่ก็มีข่าวจะย้ายกลับเยอะ ตอนนี้การเมืองช่วงเวลาสุดท้ายจะมาถึง คนที่ย้ายเป็นกลุ่มเป็นก้อนออกไปดู แล้วบรรยากาศคงไม่ค่อยสบายใจจากเรื่องทั่วๆไปที่เกิดขึ้น การเมืองมันไปเร็ว บางทีก็ไปแล้วมันก็ไม่ใช่ คนคิดจะกลับก็กลับไม่ได้เพราะที่เต็ม แต่จะขยับอย่างไรเพื่อให้อยู่ได้จากที่นั่งมองท่านทั้งหลายอยู่ มันเป็นแบบนั้น เมื่อถามว่าหลังการเลือกตั้งกลุ่มสามมิตรที่ย้ายไปพรรคต่างๆ จะกลับมารวมกันเหมือนเดิมได้หรือไม่ นายสมศักดิ์ตอบว่าต้องดูบรรยากาศตอนนั้น การจัดตั้งรัฐบาลยังมีอีกนาน หากเรามีโอกาสอยู่ตรงนั้นจะได้ช่วยผู้คนได้ ซึ่งการรู้จักคนรู้จักกลุ่มจะสามารถทำให้การพูดคุยทำได้ง่ายขึ้น เมื่อถามว่าการเป็นรัฐบาลย่อมดีกว่าการเป็นฝ่ายค้านใช่หรือไม่นายสมศักดิ์กล่าวว่าถูกต้อง เพราะทุกคนต้องการเป็นรัฐบาล เมื่อเป็นไปได้ก็ต้องเป็นไปตามอุดมการณ์ แต่ตนถนัดเป็นรัฐบาลมากกว่าฝ่ายค้าน เมื่อถามว่าพรรคที่จะย้ายไปมั่นใจหรือไม่ว่าจะได้เป็นรัฐบาล นายสมศักดิ์หัวเราะ พร้อมตอบว่าผมตอบไม่ได้ว่าจะได้เป็นรัฐบาลหรือไม่ แต่ต้องบอกว่าผมไม่เคยเป็นฝ่ายค้านในขณะที่เป็นสส.